เช้านี้พี่น้องเบิ้ง ใส่ดีว่ามันลมแล้วค่ะนี่ลมเริ่มกลับแล้วลมบ่อยๆแล้ว น้องต้นสะเดา โอ้ยพี่น้องเบิ้ง ลมบ่อยๆแล้วมันจะหมดแล้วมั้งฝนน่ะเนาะ ลมบ่อยๆนี่แหละค่ะอากาศ ย่างเบิ้ง โอ้ยลูกยอก็ดกเตือนเลย พาเบิ่งบรรยากาศภายนอกพี่น้องนอกบ้านนี่ลูกยอดกดก ดกคักลูกยอ ลูกยอดกมากมะละกอก็พอได้กินอยู่พี่น้องอยู่สูง โอ้ยเป็นพวงเป็นพวงเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องเห็นลูกยอบ่ ลูกดกมากค่ะแต่ไม่ค่อยได้มีพอได้กินหรอก นี่ก็ดก นี่ที่มันร่วงลงมา นี่ก็ดกพี่น้อง บนท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย ลมกลับลมอวยแล้วจ้ะ แดดคักพาเบิ่งย่างเบิ่งพุ่นพี่น้อง นี่โอ้แดด เนี่ยเช้าๆเลยค่ะเนี่ยอากาศตอนเช้าเลยตอนนี้เลย 7 โมงกว่า เออ <laughs> แดดคัก อ้าว วันนี้มีกฐินวัดสระแก้วไหม วัดสระแก้วมีไหมวันเนี้ย พร้อมกันเลย <laughs> บุญกฐินพี่น้องทำบุญกฐินกัน เอามีละกอสุกมะละกอสุกแล้วเนี่ย สุกแล้วเบิ้งค่ะลูกดูมะละกอ สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วอ๋อมืดเลยนี่ นี่ สุกแล้ว มีข้าวมะละกอสุกมากินนู่นอีกต้นนึง โอ้ยลูกนึงข้างบนนู่น เห็นไหมพี่น้อง <laughs> พอเข้าที่มืดมันต้องปรับแสงใหม่ มันไม่เห็นหน้าคน มืด บอกพี่น้อง เห็นแสง อากาศต้นมะละกอ ไทยกับต้นมะละกอ กอดก ลูกดกลูกสุกแล้ว <laughs> ใบงามงาม